อ่านั่นก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นนะในการรวมลีกแล้วก็อีก สามสี่ เดือนข้างหน้ารอลุ้นแล้วกันนะไม่อยากให้ทีมไหนหายไปนะครับเพราะว่า
ครับ
เออก็แย่ด้วยกันหมดนะครับ
ผม ผมคิดว่าน่าจะไม่มีทีมหายเพราะว่าแต่ละทีมหาทางออกด้วยวิธีการอย่างนี้
อืม อืมอืม
หาทางออกด้วยวิธีการว่าก็ก็ให้พักซะตอนนี้แล้วเดี๋ยวก็หาผู้เล่นกันเข้ามาใหม่เรื่องเงินก็ยังอยู่เท่าเดิมถูกไหมฮะสมาคมเงินที่สมาคมให้ก็คืออีเวนต์เกิดสมาคมได้สปอนเซอร์
ครับ อืม อืมอืม ครับ
สมาคมได้สปอนเซอร์ก็มีเงินสนับสนุนทีมให้มันมันก็เป็นเป็นวัฏจักรของมันอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าภาวนาว่าอย่าให้มีทีมล้มแต่ว่าคิดว่ามาถึงตอนนี้นะ
อืม ครับ อืม
เชื่อว่าไม่น่าจะมีเพราะว่า ในวิกฤตเนี่ยมันจะมีโอกาสโอกาสก็คืออ่ะก็เริ่มสร้างมูลค่ากันใหม่ไง
ครับ อืม
กลับมาใหม่นี่มูลค่าไปไกลแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ในวิกฤตมันก็ต้องมีโอกาสแหละ
ใช่โหแฟนแฟนบอลอัดอั้นกันนะแฟนบอลอัดอั้นมาครึ่งปีอะ
เป็นเรื่องธรรมดา โอ้โห ตอนนี้นะผมบอกเลยนะเตะไม่มีแฟนบอล
<laughs> เนาะ อืม
ถ่ายทอดสดก็เรตติ้งดี มาดิ
อ่าถูก ใช่
แฟนบอลเข้าสนามไม่ได้เนี่ยถ่ายทอดสดก็เรตติ้งดี
โอ้เปิดกันทุกบ้านอ่ะ
นี่แค่กี่เดือนเองนะ
<laughs> ใช่
อ้าว ใช่
ครับ
สปอนเซอร์ชอบเลยแหละแม้กระทั่งว่า Thaileague จะแข่งกันเดือนกันยาอะไรอย่างเงี้ยถ่ายทอดสดมาเถอะโอ้โหบานเบอร์เข้าถึงเข้าสนามไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกขอให้มันเกิดขึ้นมาได้
อืมอืม อืม ครับอ่ะนั่นเป็นเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้นะครับกลับมาถาม
อ่า ครับผม
พี่หนุ่มกันหน่อยในเรื่องของบ้านบึง เอฟ ซี เองนะครับ
ครับ
ขอเป้าหมายกับ การรวมลีกกับ National League เป้าหมายของบ้านบึงเองเป้าหมายของบอร์ดบริหารในตอนนี้ครับเพราะว่า โหมันแน่นอน สิบสอง ทีมของภาคตะวันออกนะครับ
อ่าก็ ต้องบอกก่อนว่าสิบสองทีมของภาคตะวันออกเนี่ย ไม่ต้องไปคิดนะว่า มีทีมมาจาก T3 T4 ผมเชื่อว่ามาตรฐานใกล้เคียงกันแล้วยิ่ง
อืม ครับ
สมาคม ให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้หมดอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งแต่ละทีมยิ่งจะโอ้ยกระดับทีมของตัวเองกันสนุกอะครับทางสตาฟโค้ชเขาก็มีเวลาทำงานมีเวลาที่จะปรับปรุงมากขึ้น ตรงไหนที่จะเป็นจุดอ่อนก็แก้จุดอ่อนตรงไหนที่ยังไม่แข็งแกร่งพอก็เสริมเข้าไปส่วนเป้าหมายของเราก็คือ
อืม
เป้าหมายแรกคือต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้อย่างเลกแรกเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ในข่ายที่จะลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้
ครับ
ครับผม
โอเคเป้าหมายคือแชมเปี้ยนลีกใน ในการที่
ในเบื้องต้น
อ่าในการที่เตะยี่สิบสองนัดประมาณนั้น สองเลกเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
สัดส่วนตัวผู้เล่นเหรอครับพี่วางแผนว่าไงกับ อย่างน้อยเนี่ยมันคือมันก็คือ top สอง จริงไหมที่หนึ่งกับที่สองเลย
ครับ
ในการเข้าแชมเปี้ยนลีกแล้วมีมีอย่างสระแก้วเข้ามามีอย่างฉะเชิงเทราแล้วก็สายมิกบินอะไรพวกทีสี่เนี่ยที่จะต้องมาแย่งกัน
ครับผม ครับ ครับ
พี่จะวางสัดส่วนยังไงบ้างกับกับนักเตะกับ
ครับ
โควต้าต่างชาติยูยี่สิบสามในพวกนี้พี่มองไงครับ
จริงจริงๆตอนนี้โควต้าต่างชาติอะคิดว่าก็ก็ก็คงใช้ตามโควต้าที่ที่ข้อกำหนดเขาให้มา
อืม
ส่วนผู้เล่นในเอ่ออายุน้อยกว่ายี่สิบสามอ่ะ
อืม
เอ่อบ้านบึงอาจจะมีเยอะหน่อยแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กๆว่าถ้ามีผู้เล่นที่อายุไม่ถึงยี่สิบสามเยอะแต่มีต่างชาติมาประคองเป็นเป็นที่พึ่งแล้วก็มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเพื่อจะเป็นผู้นำผมก็ยังเชื่อว่าสัดส่วนของต่างชาติกับผู้เล่นที่อายุเกินเนี่ย
ใช่ อืม
เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทีในในสิบเอ็ดตัวจริงนะแล้วก็มีเด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบสามปีอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าทีมมันจะไปได้ เพราะว่าศักยภาพคือ
อืม
ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ก็ก็คือมาจากอะคาเดมี่เหมือนกันเพียงแต่ว่าออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกก่อนไปโบยบินก่อนแล้วก็กลับมาตอนนี้ก็คือมาเป็นเหมือนมาเป็นผู้นำเด็กๆในสนามครับอย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืม อืม อืม
ที่ผ่านมาคือ เล่นกับบ้านบึงเล่นง่ายถ้าเด็กหมดอ่ะ ก็เตะอย่างเดียวเดี๋ยวเด็กก็เล่นไม่ได้ละอ่าแต่พอ
อืมอืม <laughs> เออ
พอในสนามมันมีผู้ใหญ่มีผู้นำเนี่ยอ่าอย่างน้อยๆเด็กมันก็จะเฮ้ย
อืมอืมครับ
ก็ก็ก็ยังไอ้นี่อยู่ยังต้อง
อืม
ยังสู้ยังอะไรได้อยู่ยังไงก็มีพี่ยังไงก็แต่ถ้าเป็นเด็กอย่างเดียวเล่นง่ายมากผมมีประสบการณ์มาตั้งแต่ศรีราชาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
เล่นไปเถอะ หกสิบนาทีปล่อยให้เล่นเลย
อืม
พอเริ่มแรงปะทะสู้ไม่ได้นาทีที่เนี่ยหลังๆก็ก็จะโดน
อืมอืม
ก็จะเป็นอย่างนั้นไป
อืม
ก็ก็เลยไปแก้ปัญหาว่าโอเคมันต้องหาผู้นำในสนามให้ได้ด้วยซึ่งผู้นำในสนามก็ก็จะเป็น
อืม
ตัวเขาของของบ้านบึงปีที่แล้วที่ตอนแรกก็เลกแรกก็ให้ไปเล่นที่อื่นแต่แล้ว
ครับ อืม
ทางสตาฟโค้ชเห็นว่าเอ้ยต้องกลับมาช่วยกลับมาเป็นผู้นำกลับมาเอ่อเสริมเพื่อความความแข็งแรงให้กับทีมได้ก็ก็ดึงกลับมา
อืม
ประมาณนั้นครับผม
ครับโอ้ผมมองภาพใหญ่แล้วเนี่ย บ้านบึงนี่น่ากลัวขึ้นมาทันทีเลยนะได้คุยกับพี่เนี่ย เพราะว่าโหชลบุรีอ้าวไปไปไหนไปก่อนอยากที่ที่ไหนไปก่อนนะ
อ่า ใช่
เดี๋ยวเลขสองนะกลับมารวมกันที่นี่นะโอ้ยโหดสุดๆ
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้มองในมุมมุมข้างนอกมุมนักข่าวมองนะ
อ่า คือตอนเนี้ยสรุปแล้วว่าว่าจะดึงผู้เล่นคนไหนกลับมาบ้างนะครับแต่ว่า
อืม อ่า
เอ่อโครงสร้างก็อย่างที่บอกว่าสัดส่วนก็ ห้าสิบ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 หมายถึงว่า
ครับ อืม
ต่างชาติกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แล้วก็ผู้เล่นที่ขึ้นมาใหม่ดาวรุ่งก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโค้ชก็จะไปเลือกใช้ได้ตามไอ้นี่เอาเพราะโค้ชก็เป็นคนไอ้นี่ตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์เข้ามาเอง
ครับ อืม ครับโค้ชเป็นนัทเทิดมาครับต่อเนื่องเลยไหมครับ
ครับผม เออจริงๆตอนนี้โค้ชบ้านบึงเป็นไพศาลโพนานะครับไม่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 ใช่พี่เทิด
อ๋อ ปีปีใหม่ปีนี้นะ
ครับผม อ่าปีนี้ปีนี้
ครับ
ปีนี้ไม่ใช่เป็นพี่เทิดเป็นเป็นเป็นไพศาลโพนากับเอ่อสราวุธจันทพานเป็นผู้ช่วยครับผม
อืมอืม อืมครับ มาถึงเรื่องของการบริหารจัดการหน่อยครับกลับไปซ้อมที่ชลบุรีแล้วก็เตะที่สพล
ครับ
เอ่อซ้อมตรงไหนเตะตรงไหนครับในปีนี้
ครับ เอ่อสนามซ้อมก็อยู่ ที่สพลจะเป็นสนามหน้าศูนย์วิทย์
สนามเล็ก
ซึ่งอ่าครับผมเตะก็เตะที่สนามกลาง ของสนามสนามกลางของสพลเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับเมื่อ National League ปรับโครงสร้าง
อืม
ให้ สูงขึ้นปรับ
ครับ
ยกมาตรฐานสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถจะเล่นที่สนามที่ไม่ได้มาตรฐานได้แล้วก็คือเล่นที่สนามที่พร้อมเลยเผื่อถ้ามีโอกาสเล่นไฟได้เราก็จะเล่นไฟด้วย
อืม อืม
ครับผม
สนามใน
สนามที่มีความพร้อมอยู่แล้ว
สนามสพลในสุด
สนามกลางเลยครับ
ที่เป็นสนามหญ้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สนามซ้อมชลบุรีนะสนามกลางเลยครับที่เราใช้เนี่ยที่เราใช้แข่งเนี่ย
หญ้า สนามของสพลชลบุรี ถูกต้องป่ะเออ
ใช่ใช่ใช่เป็นสนามกลางของสพลที่มีอัฒจันทร์รอบอะครับที่ชลบุรีเอฟซีใช้เมื่อก่อนอ่ะ
อ่า อ่าที่
อ่าครับผม
ที่มันคือถ้าเราจะบอกว่าคนเข้าไปเนี่ยคือเข้าไปในสุดลึกๆอะเข้าไปเลยตรงนั้นจะมีสนามที่จัด A ล่าสุดจัด ยู สิบห้า สิบหกอะไรเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่สนามนั้นแหละครับสนามนั้นแหละ
นั่นแหละนะครับ ส่วนสนามที่ถัดเข้ามาข้างหน้าส่วนสนามข้างหน้าสนามนั้นนะเป็นสนามหญ้าเทียม
อ่าสนามนั้นแหละครับ
ใช่ป่ะ
อ่าใช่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 เป็นสนามหญ้าเทียม
เออเราต้องแยกสนามอย่างนี้ก่อนสนามที่มีอัฒจันทร์รอบๆนั่นคือสนามหลักของของสพล
อ่า อ่าใช้อ่าบ้านบึงใช้สนามนั้นนะครับเป็นเป็นสนามเหย้าครับผม
ครับ